สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีพี่น้องทุกคน
แกงเห็ด
ทุกท่านค่ะป้าพรสิมาแกงเห็ดกินข้าวแลง ตอนนี้เวลาสองทุ่มเศษเศษเนาะค่ะ มีตะไคร้หอมแดงเนาะค่ะ แล้วก็พริกแห้งหน่อยหนึ่ง พริกสดหน่อยหนึ่งค่ะ ใบแมงลักหน่อยหนึ่ง พอดีได้ไอ้บวบอ่อนมาค่ะ ก็เลยสิแกงใส่บวบอ่อนนำเนาะ น้องเขาเอามาให้บวบอ่อน
แกงเห็ดมีบวบอ่อน หอมใหญ่ ตะไคร้ เห็ดตะไคร้อันได้มาจากบางไง แกงเห็ดกันบักบวบสิหลายโพดบ่บวบหลายบ่ บ่หลายดอกใส่บวบก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อแต่ว่าหั่นพี่พรมักบวบก็เลยสิใส่แมงลักงามงามน้องมันอันเก็บมาน้องมันเก็บมาให้ก็สิใส่หอมๆหน่อย
น้องมันปลูกใบแมงลักไว้หลังโรงงานค่ะ เอามาให้หลายรอบแล้วล่ะ งามงามโขลกพริกกันค่ะ โปโลโปกเปกโปโลโปกเปกเอาเลยค่ะ บ่ต้องเอาละเอียดคักดอก ทิ่มหัวแดงหอมหัวแดงลงไปโขลกพอบวบๆนี่ล่ะค่ะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบก็เฮ็ดไปเนาะ ใส่แบบใดก็เฮ็ดโลดค่ะ ผู้ใดกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะ ช่วงกลางวันป้าก็ขายข้าวแกงคือเก่าค่ะ นี่ขายข้าวแกงคือเก่า พอช่วงแลงช่วงค่ำมาก็ได้เห็ดมาสิแกงค่ะ สิแกงสู่กินค่ะ ช่วงนี้ อืม ปิดร้านแล้วค่ะ สองทุ่มกว่าๆ ผู้จับกล้องให้ก็ จับให้กัน จ่มให้กันไปค่ะ เป็นเห็ดตะไคค่ะ เห็ดไค เห็ดอัดถุงค่ะ ลวกแล้วนึ่งแล้วก็สิอัดถุงไว้เนาะ มาจากเมืองกาญค่ะ
น้องบิว อิ่มแล้วก็เก็บ
แต่ละมื้อก็เที่ยสิได้เฮ็ดข้าวแลงกินเนาะค่ะ เพราะว่าต้องรอปิดร้านซะก่อน อะซั้นเราก็บ่ได้เฮ็ดอีกดอกค่ะ คุบเข้าคุบออกเนาะ พอบริษัทโรงงานค่ะ เปลี่ยนกะประมาณสองทุ่ม สองทุ่มกว่ากว่าเราก็ปิดแล้วค่ะ อะซั้นเราก็บ่ได้ กินข้าวแลงง่าย พอตอนเช้าก็ลุกแต่ตีสี่เนาะค่ะ ตีสี่หน่อยหน่อย เตรียมเฮ็ดข้าวแกงช่วงเช้าขึ้นอีกค่ะ ชีวิตประจำวันก็ประมาณนี้ค่ะ นี่แกงเห็ดป้าพรก็หอมหอมนี่ ใส่ผักอีตู่เข้าไปกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ เมื่อยเมื่อยล้าล้าก็สิแซ่บอยู่ดอกเนาะ กลิ่นโชยออกมาแล้ว กลิ่นใบอีตู่ใบแมงลักเนาะ ปลูกธรรมชาติเนาะ อยู่หลังโรงงานเนาะ หอมออกมาเตะดังถ้วนถ้วนเลย ใส่น้ำบ่หลายค่ะ ใส่น้ำพอเอาเจาะนี่ล่ะ พอได้ที่แล้ว ซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้วก็สิยกลงมาตักใส่ถ้วยกินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ ได้เวลาพอสมควรแล้วป้าพรก็สิไปกินข้าวซะก่อน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาติดตาม มาคอมเมนต์ มาติชมเนาะค่ะ อีสานบ้านเนตรพร สวัสดีทุกคนทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงจ้า